สวัสดีค่ะ พี่ๆมสอง วันนี้ครูมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่อง ระบบหายใจแล้วก็ระบบขับถ่ายไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบหมุนเวียนเลือดนะคะอ่ะเขียนเลยระบบที่สามนะคะ ระบบหมุนเวียนเลือด เป็นระบบขนส่งสารต่างๆ เช่นสารอาหารก็คือที่เรากินเข้าไป แก๊สออกซิเจน ไปยังเซลล์ทั่วร่างกาย และนำของเสียที่เกิดจากกิจกรรมของเซลล์ เช่น ยูเรีย ยูเรียนี่ก็คือจะออกมาทางปัสสาวะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะออกมาทางไหนคะ ทางการหายใจ มากำจัดออกจากร่างกายนะคะ อวัยวะในระบบหมุนเวียนเลือดจะมีอะไรบ้างคะ หัวใจ หลอดเลือด แล้วก็เลือด เลือดนี่แหละค่ะจะเป็นตัวนำสิ่งต่างๆเข้าหรือออกจากเซลล์ นี่ทุกคนดูรูปนี้ค่ะ หัวใจไหนลองกำมือสิ ลองกำมือเป็นกำปั้นดู เขาบอกว่า เอ่อ หัวใจมนุษย์อะค่ะ จะมีขนาดประมาณกำปั้นของเรา อันนี้ครูก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าครูก็ไม่ได้ลองทดสอบดูของตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าเท่ากันไหม เพราะไม่อยากเจ็บตัวเนาะ อ่ะ ใครไม่ทันแคปไว้เหมือนเดิม ต่อไปเรามาดูหัวใจค่ะ อวัยวะที่หนึ่งเนาะ เขียนเลย หัวใจ หัวใจมีกี่ห้อง มีสี่ห้องแต่มีหลายคนใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่เนาะ หัวใจมีสี่ห้อง อ่า ถ้าใครไม่ถนัดวาดหัวใจแบบนี้ค่ะ ให้วาดหัวใจเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้อะ อันนี้ก็เขียนว่า อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือ บนขวา อันนี้คือบน ซ้าย อันนี้คือ ล่าง ซ้าย อันนี้คือล่าง ขวา อ่ะงงไหมทำไมหัวใจเป็นบนขวา ทำไมขวาถึงอยู่ทางซ้ายมือเรา ทำไมซ้ายถึงอยู่ขวามือเรา เขาบอกว่าเสมือนว่าหัวใจที่เรามองค่ะ เป็นหัวใจของคนที่นอนอยู่ ตรงข้ามกับเรา ไม่ใช่หัวใจของเราเอง โอเคนะ อ่ะ จดอันนี้เลยค่ะ หัวใจห้องบนขวา รับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนต่ำจากอวัยวะต่างๆของร่างกาย อ่ะ บนขวาคือนี่นะ ต่อไป หัวใจห้องล่างขวา ส่งเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนต่ำไปยังปอดทั้งสองข้างเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส สาม หัวใจห้องบนซ้าย รับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจากปอดทั้งสองข้าง อ่า สังเกตไหม สังเกตไหมอันนี้ รับเลือดจากไหน จากอวัยวะต่างๆของร่างกายบนขวานะคะ แล้วบนซ้ายอ่ะ รับเลือดจากปอดทั้งสองข้าง อ่า อันนี้เน้นย้ำไปเลยนะ ต่อไปหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ ส่งเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย สุดท้ายลิ้นหัวใจมีหน้าที่อะไร ลิ้นหัวใจมีหน้าที่กั้นหัวใจห้องบนและห้องล่าง ป้องกันการไหลย้อนกลับของเลือด นี่ตรงนี้คือลิ้นหัวใจนะคะ ตรงนี้คือลิ้นหัวใจนะคะ อ่ะ หน้านี้จดเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูค่ะ หลอดเลือด หลอดเลือด อันนี้ไม่ต้องวาดรูปนะคะ จดอย่างเดียว หลอดเลือดอาร์เทอรี่ อืม อ่า จดไป หลอดเลือดอาร์เทอรี่ นำเลือดที่มีออกซิเจนสูงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ยกเว้นหลอดเลือดอาร์เทอรี่ ไปยังปอด เนี่ยมันจะงงๆนิดนึงผนังหนา และยืดหยุ่นดีสูง อ่ะ ต่อไปหลอดเลือดเวน นำเลือดที่มีออกซิเจนต่ำกลับไปสู่หัวใจยกเว้นหลอดเลือดเวนจากปอด ผนังบางความดันต่ำกว่าหลอดเลือดอาร์เทอรี่มีลิ้นกั้นภายใน ต่อไปหลอดเลือดฝอย แคปิลลารี แลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆระหว่างเซลล์กับเลือด มีผนังบางมากประกอบด้วยเซลล์เพียงชั้นเดียว อ่า หน้านี้จดเลยนะคะ อ่า ลองดูค่ะ เลือด ทุกคนเคยเห็นเลือดไหม เลือด เลือดส่วนคือเลือดมีสามส่วนคือ หนึ่ง ส่วน ส่วนที่เป็นของเหลว คือ น้ำเลือดและพลาสน้ำเลือดหรือพลาสมานะคะ ส่วนที่เป็นของเหลว ประกอบด้วย น้ำอาหาร สารอาหาร เอนไซม์ ฮอร์โมน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียต่างๆ ทำหน้าที่ลำเลียงสารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อไปส่วนที่เป็นเซลล์เม็ดเลือด สอง อ๋อ เอาใหม่ใหม่นะครูขีดให้ใหม่ สอง ส่วนที่เป็นเซลล์เม็ดเลือดก็คือ มี เซลล์เม็ดเลือดแดง อันไหนคือเซลล์เม็ดเลือดแดงรู้ไหม นี่ อันนี้คือเซลล์เม็ดเลือดแดง รูปมันคล้ายๆอะไร คล้ายๆโดนัทใช่ไหมคะ มันเป็นกลมๆ มีรอยบุ๋มตรงกลางนะ เซลล์เม็ดเลือดแดง รูปร่างกลมแบนตรงกลางบุ๋ม ไม่มีนิวเคลียส มีเฮโมโกลบินเป็นองค์ประกอบ เฮโมโกลบินเนี้ยค่ะ ทำให้มี สีแดง อ่า อันนี้ทำหน้าที่อะไร ลำเลียงแก๊สออกซิเจนไปยังเซลล์ ทั่วร่างกาย อ่ะ แก๊สออกซิเจนนี่ น้ำเลือดอะลำเลียงแก๊สคาร์บอนใช่ไหมคะ ส่วน เซลล์เม็ดเลือดแดง ลำเลียงแก๊สออกซิเจน อ่ะ ต่อไป เซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะ มีขนาด ใหญ่กว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง และมีนิวเคลียสอยู่ภายในเซลล์ ทำหน้าที่ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม โดยการสร้างแอนติบอดีหรือการกลืนกินของเซลล์ นี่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  ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม นี่เซลล์เม็ดเลือดขาวคืออันนี้นะคะ นี่นี่เซลล์เม็ดเลือดขาว นี่เซลล์เม็ดเลือดขาว ต่อไป เกล็ดเลือด อ่ะเรามาดูเกล็ดเลือดค่ะ เกล็ดเลือด มีรูปร่างไม่แน่นอน ไม่มีนิวเคลียส ช่วยในการแข็งตัวของเลือดเมื่อเกิดบาดแผล อ้าวบางคนนะคะ เกล็ดเลือดต่ำ เวลาเรา โดนมีดบาดอะไรเงี้ย เลือดจะหยุดไหลช้า ทำให้เลือดออกจากร่างกายมากใช่ไหมคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลีย ไหนเกล็ดเลือดไหนใครทายถูกบ้างไหนเกล็ดเลือด นี่นี่นี่สีเหลืองนี่คือเกล็ดเลือดนะคะ นี่เกล็ดเลือด หน้าตาคล้ายอะไร คล้ายเห็บหมาไหม ครูว่ามันคล้ายเห็บหมานะ อ่ะ เอาใหม่มาดูกันใหม่ค่ะ ส่วนนี้คืออะไร ส่วนที่เป็นน้ำสีเหลืองเนี่ยค่ะ เลือดเราจริงๆอ่ะ น้ำเลือดอ่ะ มันไม่ได้มีสีแดงนะ แต่มันมีอะไรอยู่ มันมีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีเฮโมโกลบินใช่ไหม นี่ครูบอกแล้วทำให้มีสีแดง
เออก็ไปเล่แล้วก็ไปใต้ไปแล้ว
นี่สีเหลือง สี
มันหนิงมา ไปจะไปใต้ง่อยไปอีตา
สีเหลือง